รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอบภูมิภาควันนี้ครับผมนำท่านผู้ชมมาที่บ้านป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับ ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับที่นำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาปรับใช้ในการทำการเกษตรโดยผสานกับภูมิปัญญาของเกษตรกร ดั้งเดิมครับ แล้วก็มีการขยายผลไปสู่เพื่อนบ้านแล้วก็มีการต่อยอดกันจนมองเห็นความยั่งยืนที่ชัดเจนเลยครับ สุภาพิษทองทวีหรือว่าน้องแนนนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่วัย ยี่สิบหก ปี ตัดสินใจเลือกการเกษตรเป็นเส้นทางชีวิตครับ น้องแนนปลูกพืชหมุนเวียนในพื้นที่สามไร่ที่ได้รับมอบมรดกตกทอดนะฮะมาจากคุณตา ซึ่งตนเองก็เห็นภาพการทำเกษตรมาตั้งแต่เด็กนะจากคุณตาแล้วก็คุณน้าซึ่งตอนแรกเนี่ยปฏิเสธไม่อยากจะทำพอเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหต้องตากแดดต้องเหนื่อยนะครับจนวันหนึ่งครับโตขึ้น ไปทำงาน แล้วก็ไปรับรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันตรงกับ อาชีพของคุณตาคุณน้านะก็คือ ในเรื่องของเกษตรนำนวัตกรรมเทคโนโลยีไปใช้กับการเกษตร แล้วก็ตัวเองก็เลยลองนำเอามาใช้ด้วยในพื้นที่ของตัวเอง ก็พบว่าโอ้มันได้ผลดีนะเห็นผลสำเร็จนะฮะจึงเพิ่มความมั่นใจ ในเส้นทางเกษตรก็เลยตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรนี่แหละนะครับส่วนแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องแนนนั้นหันมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวนั้นก็มาจากคุณตาและก็คุณน้านี่เองครับที่เป็นต้นแบบให้กับน้องแนนมาตั้งแต่เด็กๆครับ
ความจริงตอนแรกก็คือไม่ได้ไม่ได้เข้ามาในการเกษตรค่ะ เห็นตั้งแต่อยู่เด็กๆแล้วแต่เราพยายามหลีกเลี่ยง เพราะเราก็แบบคิดว่าการเกษตรอ่ะมันต้องจับจอบอย่างดีต้องจับจอบเหนื่อยตากแดดมาก คือแต่ก่อนภาพแต่ก่อนมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่พอหลังๆอ่ะหนูเข้าใจว่าเทคโนโลยีมันเข้ามามีส่วนร่วมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องทุ่นแรงอ่ะมันก็มีมากขึ้น ถ้าถ้าเรามีเครื่องทุ่นแรงเงี้ยอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันก็ง่ายขึ้นนะคะ หนูก็เลยเข้ามาเข้ามาลองทำดูศึกษาดู พอลองทำแล้วพอมันสำเร็จเนี่ยขายได้มันเป็นผลผลิต เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอะค่ะก็เลยก็เลยเริ่มทำมาเรื่อยๆค่ะ ก็คือช่วงที่ผ่านมามีตาน้าแล้วคนที่บ้านเขาแบบพยายามที่จะพัฒนาพื้นที่ของเรา ให้ให้มันเป็นจุดดึงดูดของเอ่อผู้ที่ผ่านไปมาเนี่ยคือเขาพยายามพัฒนาแล้วแต่เราก็อยู่กับเขาทำไมเราไม่ไม่ช่วยเขาล่ะก็เลยลองกลับมาคิดทบทวนตัวเองว่าลองลองทำสักตั้งหนึ่งไหมอะไรเงี้ยค่ะคือตอนนั้นเราก็ว่างงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ลองทำดูลองปลูกผักดู ก็ก็ทำได้เงี้ยค่ะก็เลยกลับมาทำดู แรงบันดาลใจก็คือเอาจริงๆก็คือคือตาของเราเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขา เขาทำมาตั้งแต่เขาวัยรุ่นเขาปลูกไร่ทำไร่ทำ เอ่อทำไร่ทำอ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไร่อ้อยไร่มันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังๆเขาก็พักช่วงแบบนั้นก็มาปลูกเป็นผักสวนครัว ทำกับน้าสองคนเรามีกำลังก็อยากจะช่วย สามไร่ตรงนี้ก็จะมี มีตรงโคกหนองนาหนึ่งไร่แต่ว่าโคกหนองนาตอนนี้คืออยู่ในช่วงที่พักดินเพราะว่าดินดินที่ขุดมาอาจจะยังใช้งานไม่ได้ แล้วก็มีส่วนแปลงด้านหลังตอนนี้ก็จะมี มีปลูกมีแบ่งให้นักวิจัยค่ะได้มาทดลองในการปลูก สมุนไพรที่ที่เขากำลังศึกษาอยู่อะค่ะ แล้วก็มีมีเป็นผักขึ้นค้างเช่นแตงกวา ถั่วฝักยาวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีส่วนนั้นประมาณ ครึ่งไร่ แล้วที่เหลือก็จะเป็นผักสวนครัว มีโรงเรือนไฮโดรโปนิกประมาณ สามโรงเรือนค่ะแต่ว่าไม่ได้เต็มพื้นที่มาก
การเริ่มต้นเป็นเกษตรกรเต็มตัวในระยะแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ น้องแนนเติมเต็มความรู้ของตนเองจากองค์ความรู้เดิมของคุณตา ซึ่งคุณตาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวมาแล้ว แต่ก่อนหน้านี้นะเขาใช้สารเคมี แต่คุณตาคิดมาคิดไปแล้ว ตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่า จะไม่ใช้ละสารเคมี คุณน้าก็บอกไม่ใช้ละ น้องแนนก็เลย ลงมือมาร่วมมือกันนะครับ ที่จะงดใช้สารเคมี หรือถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้ให้น้อยที่สุด แล้วก็ลดลงลดลงตามลำดับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ใช้สารเคมีคือน้อยมากครับ ก็คือจะเน้นในเรื่องของการฆ่าแมลงเท่านั้นนะฮะ สำหรับกำลังใจของน้องแนนครับ ที่ทำให้น้องแนนนั้นมีกำลังใจในการที่ทำการเกษตรนั่นก็คือผลผลิต นะครับ ภายในสวนของตนเองนั่นเองครับ ผักไฮโดรโปนิกครับเป็นหนึ่งในชนิด พืชผักที่น้องแนนนั้นได้ปลูกนะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้เองมาจาก YouTube แล้วก็มาทำ เองทดลองเองนะครับ จากนั้นก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนของกระทรวงศึกษาธิการ ทำให้เกิดการเติมเต็มความรู้ของน้องแนนในการปลูกผักไฮโดรโปนิกมากขึ้น จนตอนนี้ถือว่าเชี่ยวชาญเลยทีเดียวครับ
อย่างอย่างผักชนิดผักไทยที่เป็นผักสวนครัวเนี่ยค่ะก็จะเป็นองค์ความรู้จากน้าจากตาคือเราจะใช้แบบเดิมๆที่เราถนัด มากกว่าพยายามจะไม่เปลี่ยนอะไรที่ที่เป็นเป็นเป็นบ้านเราเป็นเป็นความเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ก่อนเราเคยใช้สารเคมี ทีหน้าช่วงที่ผ่านมาตาเขาก็มีไอเดียว่าเขา เขาคิดว่าเหมือนเขาไม่อยากใช้สารเคมีแล้วเพราะการที่เราใช้สารเคมีไปสู่ท้องตลาดอ่ะ คือเขาไม่อยากทำร้ายคนรอบข้างไงคะประมาณนั้นเดี๋ยวเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็แวะเวียนเข้ามาซื้อเพื่อนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลย ลดไปเรื่อยๆจนเราเลิกเลิกใช้สารเคมีได้แต่แต่เรายังเป็นแบบอินทรีย์เคมีก็คือมีสะมีปุ๋ยเคมีเพิ่มไปในในบางตัวแค่นั้นค่ะก็จะเป็นพวกขี้วัวเอ่อขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมูลสัตว์ ประมาณนั้นค่ะเป็นของอวค่ะกระทรวงอุดมศึกษา ค่ะของอวก็คือเป็นโครงการ ยู ดี ที มหาลัยสู่ตำบลนะคะเข้ามาช่วยเรามีมีโครงการมาแนะนำให้เราคือเขาพูดถึงโครงผักไฮโดรโปนิกเนี่ยคือเขาพูดถึงแล้วตัวเราคือสนใจอยู่ละมาบวกกันมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
น้องแนนบอกเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นสามารถช่วยลดแรงงานประหยัดมีประโยชน์ แต่นะครับเกษตรกรต้องเรียนรู้และเปิดใจ เกี่ยวกับการรับเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ด้วย ยกตัวอย่างนะครับน้องแนนยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเรื่องของการให้น้ำพืช ถ้าเราเรียนรู้ระบบครับ มีความเข้าใจ เราก็สามารถใช้งานการให้น้ำพืชเนี่ยผ่านระบบทางโทรศัพท์ได้อย่างสบายๆ แต่อย่างไรก็ตามครับน้องแนนก็มองว่าถึงแม้ว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นจะมีประสิทธิภาพจะก้าวหน้าไปขนาดไหนนะครับ แต่ยังไงยังไงครับก็ไม่พ้นมือของเกษตรกร ที่สุดสุดท้ายเนี่ยนะครับสุดท้ายคือเกษตรกรเนี่ยต้องมาควบคุม ไอ้เจ้าเทคโนโลยีนี้อีกทีหนึ่งอยู่ดี นะครับและอีกอย่างก็คือเกษตรกรนั้นจะรู้จักพืชที่ตัวเองปลูกเนี่ยดีที่สุด ดังนั้นนะครับการมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรกรก็จะเป็นต้องเรียนรู้เรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปควบคุมดูแลเทคโนโลยีและนวัตกรรมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรหรือเกิดประโยชน์กับตนเองนั่นเองนะครับให้มากที่สุดครับ
หนูก็ว่ามันมันดีนะคะคือ การที่เรา ลดแรงงาน แรงงานนี่ก็คือทรัพยากรอย่างหนึ่งใช่ไหมคะคือเราลดแรงงานเทคโนโลยีตัวไหนเข้ามาแทนแรงงานได้บ้าง ก็ควรจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้มัน มันไม่เสียหายอะค่ะเพราะว่าอย่างบางบาง บางยุคบางสมัยอาจจะไม่ยอมรับในเทคโนโลยีบางตัวเพราะว่าไม่อาจจะไม่เชื่อใจ พอเราได้ได้เห็นว่ามันช่วยเราได้จริงๆเราก็พร้อมที่จะพยายามเปิดใจแล้วก็ พอเราเปิดใจได้แล้วเราก็อยากจะบอกเพื่อนบ้านบอกรุ่นน้องว่าเออมันมันช่วยนะ มันลดแรงงานลดทรัพยากรมันตรงจุดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือไม่มีเทคโนโลยีไหนค่ะใหญ่กว่าตัวเกษตรกรสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีก็ต้องมาพร้อมกับเกษตรกร หนูมองว่าแบบนี้นะคะเพราะว่า คือองค์ความรู้ที่เทคโนโลยีมาก็คือแพลตฟอร์มมาหนึ่งอัน มาเจอกับเทคโนโลยีมันก็คือคนละฝั่งแต่พอแต่เรามันต้องต้องมาจับมือกันค่ะ พอเขาเขียนมาให้แล้วการใช้งานยังไงล่ะเกษตรกรคือคนที่รู้จักพืชของตัวเองดีอะค่ะประมาณนั้น
น้องแนนบอกให้เราฟังนะฮะว่าถือว่าเป็นโชคดีที่ก่อนที่จะมาทำเกษตรจริงจังแบบเนี้ย น้องแนนเคยร่วมงานกับทางสำนักงาน อี อี ซี ไอ นะฮะในสังกัดสวทชเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยมีหน้าที่ดูแลสมุนไพรในโรงเรือนนะครับ จึงทำให้ตนเองนั้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยี แล้วก็ได้สัมผัสกับเกษตรกรที่เคยได้นำเทคโนโลยีของสวทชเนี่ยเอาไปใช้ ไปสัมผัสจริงไปเห็นจริง ไปฟังคำบอกเล่าต่อจากเกษตรกรตัวจริงที่เอาเทคโนโลยีไปใช้ นะครับ เขาก็รู้สึกประทับใจนะครับ ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นเทคโนโลยีไวมากอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเก็บข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศ แล้วเกษตรกรก็จะเป็นคนนำข้อมูลที่ได้มาจากเจ้าเทคโนโลยีไวมากเนี่ย เอามาปรับใช้ เอามาประยุกต์ เอามาคิดพลิกแพลงในการดูแลสวนผลไม้ของตนเองให้เข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีเลยนะครับ ทำให้เห็นในมุมมองมิติต่างๆของทั้งนักเกษตร ทั้งนักวิจัย คือทั้งสองนักเลยนะฮะ เกษตรกรตัวจริง แล้วก็นักวิจัย น้องได้เห็นสองมุม ก็เลยเกิดความเข้าใจ แล้วก็รู้นะครับว่า เทคโนโลยีนวัตกรรมนั้นสามารถช่วย วิถีในเรื่องของเกษตรกรนั้นได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ ในทางด้านการเกษตรของน้องแนนนะครับ น้องแนนก็มองว่าตัวของเกษตรกรเนี่ยควรที่จะต้องขวนขวายและก็เรียนรู้ มันเหมือนกับการสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับ ซึ่งในพื้นที่ระยองก็ถือว่าโชคดีนะ เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ระยอง เพราะว่ามีสำนักงาน อี อี ซี ไอ ที่อยู่ในสังกัดของสวทชอยู่ในพื้นที่ ซึ่งสำนักงานเนี้ยก็มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดนวัตกรรมในการทำการเกษตรในด้านต่างๆ ให้กับเกษตรกรอย่างเต็มใจอยู่แล้ว ใครมีเวลาก็แวะเวียนไปหาความรู้ได้นะครับ ที่อำเภอวังจันทร์ครับ ที่สำนักงาน อี อี ซี ไอ ครับ
ที่หนูเคยได้มีโอกาสทำงานกับ ทางสวทช อี อี ซี ไอ อะค่ะเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการดูแล สมุนไพรในโรงเรือน smart greenhouse อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพอเราได้มีโอกาสเข้าไปแล้วเรา เราได้องค์ความรู้จากพี่พึ่งอะค่ะ เอ่อ คุณปิยฉัตรอะค่ะ ก็พาเราไปลงพื้นที่บ้างไปเห็นเกษตรกรที่ได้ทดลองใช้ของเทคโนโลยีสวทชอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น Handysense ไวมากอะไรค่ะ ได้เห็นมุมมองของเขาว่า อ๋อ ความจริงแล้วเกษตรกรเขามองถึงเทคโนโลยีแบบนี้ อย่างเช่น ไวมากค่ะ ในพี่พี่ในพื้นที่อำเภอวังจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ มองเห็นเทคโนโลยีไวมากก็คือ คือการเทคโนโลยีไวมากก็คือการมีตัวรับสัญญาณ ตัวส่งสัญญาณ มีลูกข่าย เออคือสามารถเก็บข้อมูลของ ของสภาพแวดล้อมได้ เป็นตัวพยากรณ์อากาศ แต่ว่าเกษตรกรนั้นน่ะต้องเป็นคนอ่านมันเอง เพราะว่าเทคโนโลยีมีแค่เก็บข้อมูลอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเก็บไปแล้วใช้ไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็คือ ก็คือมันก็ไม่ประโยชน์ พี่เขาก็หนูอ่ะชอบชอบไอเดียพี่เขามากเลย เพราะว่าพี่เขาอ่ะบอกว่า เขาอ่ะพยายาม record ว่าประมาณช่วงเนี้ยที่สภาพอากาศขึ้นแบบนี้แล้วลงแบบนี้ เหมือนดูพื้นที่ของกราฟ ลักษณะขึ้นของกราฟที่ที่โชว์ในแอปพลิเคชันนะคะ ว่า อ่ะสมมุติว่าเป็นแบบประมาณเนี้ยค่ะ เพลี้ยจะมา พี่เขาบอกคือพี่เขาจะเป็นการจัดการแปลงด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าอ่านอ่านข้อมูลจาก เทคโนโลยีไวมาก พี่เขาก็ฉีดฉีดพ่นไฟเอ่อพ่นเพลี้ย กันไว้ก่อนเลยเขาบอกว่ากันไว้ก่อนมันดีกว่า เพราะว่าไม่ลุกลามควบคุมง่าย เอ่อจบก็คือหนึ่ง เขาเขาจัดการได้ได้ภายในครั้งถึงสองครั้งเอ่อเพลี้ยตัวนั้นก็จะหมดไป ประหยัดทั้งยาเขา เอ่อแรงงานเขาอะไรเงี้ยค่ะ อีกอย่างต่อไปก็คือ นวัตกรรมที่เอามา เอาเข้ามา เข้ามาให้เกษตรกรนะคะ คือจากการที่หนูได้เรียนรู้เอ่อได้เข้าไปสัมผัสจริงๆก็คือ พี่ๆเขาก็จะมีความที่จะ ต้องการให้เกษตรกรมีความพยายามแล้วก็อยากให้เกษตรกรเราได้มองเห็นประโยชน์ของเทคโนโลยี แต่ก่อนเราก็เดินเดินไปถามอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตอนนี้ทุกวันนี้คือเกษตรกรกลับมาถามเราแล้วว่าอันเนี้ยผมอยากได้เนี่ยค่ะต้อง ผมอยากได้อันนี้ครับผมต้องทำยังไง ก็คือมันหนูหนูมองความหมายหนูก็คือเขารู้จักแล้วเขาเคยเห็นแล้วนี่ว่าประโยชน์มันมันมีนะอะไรเงี้ยค่ะ หนูว่ามันมันแล้วแต่โอกาสของแต่ละคนแล้วก็ ความต้องการอย่างเช่น เอ่อเรามีความต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่ม เราก็หนูสำหรับหนูหนูมีความต้องการที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มโอกาสที่ที่ทุกครั้งที่เคยได้รับโอกาสมาหนูก็จะพยายามที่จะ เข้าไปเข้าไปหาโอกาสนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นมีโอกาสได้เขาคือเรา เขายื่นโอกาสมาให้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็รีบรับ
น้องแนนมองว่าการปลูกพืชผักสวนครัวและผักไฮโดรโปนิกนะครับว่าถ้าปลูกพืชผักทุกชนิดนะครับถ้าเกษตรกรปลูกหรือว่าผลิตยังมีคุณภาพ ยังไงอาชีพเนี้ยก็มีความยั่งยืนแน่นอน เพราะว่าสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับว่าพืชผักนั้น เป็นอาหารที่ขาดไม่ได้ในมื้ออาหารทุกมื้อ นะครับถือว่าพืชผักมีความจำเป็นต่อการบริโภคแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับแต่กินยังไงก็ขาดเสียไม่ได้ครับ ส่วนของน้องแนนเนี่ยแล้วก็เครือข่ายนะครับก็ผลิตพืชผักที่มีคุณภาพออกมาจำหน่าย แล้วก็สามารถ จำหน่ายได้อย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเองผลิตแล้วยังไม่ทำร้ายผู้บริโภคด้วยนะครับ
ยั่งยืนค่ะ เพราะว่าหนูมองว่ายั่งยืนเพราะว่า เกษตร ถ้าถ้าในการ ผักสวนครัวสำหรับหนูนะคะ มันมันต้องบริโภคทุกวันอยู่แล้วค่ะ เป็นผักที่คนบริโภคทุกวัน แล้วยิ่งเราจับเอ่อเราพยายามทำให้มันเป็น เป็นการรับมาตรฐานได้รับมาตรฐานอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่หนูก็คือได้รับ G จี เอ พี ในในพืชบางตนบางตัว ได้รับ จี เอ พี ในพืชบางตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็พยายามทำให้ผักเรามีมาตรฐาน มันเป็นความต้องการของตลาดอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้คนทุกคนเริ่มกลับมามองเรื่องสุขภาพ มากขึ้น เราก็เลย ก็เลยก็เลยต้องพัฒนาศักยภาพของเราให้มีมาตรฐานมากขึ้นเนี่ยค่ะ มันมันยั่งยืนเพราะว่าสุดท้ายแล้วของ ของที่เราใช้ใช้ใช้ทานอย่างเงี้ยค่ะ มันมันแน่นอนอยู่แล้วในทุกๆมื้ออะค่ะ มีเนื้อสัตว์มีผักมันมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ ทานน้ำพริกก็ต้องมีผักอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนบ้านน้องแนนที่ได้หันมาปลูกผักเนี่ยจริงๆเขาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะเขาบอกว่า เริ่มมาจากชอบทานผักนี่แหละชอบกินนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ทำแบบสลัดโลผักขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำขายด้วยแล้วเมื่อน้องแนนมาชักชวนเนี่ยก็จึงตอบตกลงนะครับ แล้วหลังจากนั้นน้องแนนก็นำพาวิทยากรนะครับมาถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็เรียกได้ว่าเอาความรู้ที่ตัวเองมีเนี่ยถ่ายทอดให้กับพี่ไพลินด้วย แล้วก็ไปสอบถามจากผู้รู้อื่นๆอีกนะครับ แล้วก็พี่ไพลินก็ศึกษาด้วยตัวเองด้วย ผลที่ได้ออกมาน่าพอใจมากครับ สามารถที่จะปลูกขายได้นำไปแปรรูปประกอบอาหารขายก็ได้เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่า ดีมากต้นทุนก็น้อยลงด้วยนะครับเพราะว่าวัตถุดิบส่วนหนึ่งเป็นของตัวเองไม่ต้องซื้อทั้งหมดครับถือว่าสดใสครับในเรื่องของการปลูกผักตามแนวทางของน้องแนนครับ
ชอบกินน่ะค่ะ แล้วก็ไปซื้อมาทำขายด้วย เมื่อก่อนขายสลัดโรลอยู่ก็วิ่งไปไกลเหมือนกัน ไปซื้อผักแล้วก็สนใจอยากจะปลูก ก็ลองผิดลองถูกลองตั้งแต่ สองสาม รอบมันก็ไม่ประสบความสำเร็จจนมีแบบเขามาวิทยากรน่ะค่ะ เขามา อ่า บ้านน้องแนนแล้วก็มาสอนวิธีการปลูกผักทั้งในรางแล้วก็กล่องโฟม กล่องโฟม ทำการตลาดอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มจากตรงนั้น ครั้งแรกก็ปลูกมารอบแรกจะเจอหน้าหนาวดีหน่อย ผักโตสวยงามเลย พอมาหน้าร้อนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง หน้าฝนก็อีกแบบหนึ่ง คือต้อง ต้องอาศัยความเข้าใจผักอะค่ะ แล้วก็ศึกษาดูว่าแต่ละฤดูเขาต้องการอะไรผัก คือมันบางทีมันร้อนนะ ผักมันจะสลบ ผักใบไหม้แกนอะไรเงี้ยค่ะ ต้องหาสแลนมาคุม คุมผักเพื่อลดความร้อน แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ ไม่ได้แดดเลย ผักก็จะยืดอีกช่วงฝนตก เนี่ยมันมีปัญหาเยอะ แล้วก็คือต้องใส่ใจ คือเช้านี้ต้องลงดูแปลงผักแล้วค่ะ เพราะว่าหนอนแมลงผีเสื้อเนี่ยบินเต็มเลย แล้วก็มาวางไข่ พอเราไม่ได้ดูสักวันสองวันมันเริ่มเป็นตัวหนอนเกาะ เกาะอยู่ที่กอเนี่ยค่ะ กินใบบางทีไม่เห็นสักสองสามวันนี่คือกินเยอะแล้วค่ะ แล้วก็เสียเหมือนขายไม่ได้อะ เราต้องเอามากินเอง เพราะผักมันไม่สวย ก้านมันก็จะแดงๆลายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ต้องเดินทุกวันดูทุกวัน เพราะว่าอากาศ อากาศก็ร้อน <chuckles> ฝนก็ตกวันหนึ่งสามฤดู <chuckles> ผักเหมือนคนนะคะ เพราะว่าคนเราก็ร้อนเนาะ พอไปเจอเย็นเข้าฝนเข้าอะไรเงี้ย มัน มันก็ปรับสภาพไม่ทัน ทำให้ผักมันช็อกบ้าง รากเน่าบ้าง แกนไม่โตบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ฝนมาเยอะๆหลายวันผักมันก็จะยืดเป็นข้อเหมือนตอนเนี้ย เพราะ เพราะช่วงเล็กๆอ่ะ คือเขาจะไม่ได้ ไม่ได้แดดเลย ผักมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ แบบโคนต้นจะเล็กอะค่ะ พอปลูก ปลูกไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยได้ ได้ผลเท่าที่ควร มีส่ง ปลูกส่ง แล้วก็แปรรูปเอาไปทำสลัดโลขายตลาดบ้าง แล้วก็ทานในครอบครัวบ้าง แจกญาติพี่น้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ หลายอย่างอยู่ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ทดลองไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็เจอ เจอหน้าหนาวรอบแรก แล้วก็มาเจอหน้าฝน หน้าร้อน แล้วก็มาเจอหน้าฝน ก็แทบจะทุกฤดูแล้ว <chuckles> ตอนนี้ มันดีตรงที่เรา หนึ่ง มันปลูกข้าง ข้างบนน่ะค่ะ มีแต่พวกแมลง อะไรเงี้ย แต่ว่าพวกสารเคมีกำจัดวัชพืชอะ เราไม่จำเป็นต้อง ต้องใช้เขา เพราะว่าถ้าปลูกลงดินน่ะ อย่างเนาะ กล้ายังไม่ทันโตแต่หญ้าโตแล้ว อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีแบบไม่มีลูกน้อง หรือว่าไม่มีเวลาจะมานั่งดายหญ้า อะไรเงี้ย คือปลูกอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์ คือไม่มีหญ้าไม่มีอะไร แล้วก็ปลอดภัยปลอดสาร เพราะเราปลูกทานเองด้วย จะไม่มีอะไรเลย ใช้ฮอร์โมนนมสดฉีดพ่นเขาช่วงผักประมาณเนี้ยค่ะ ก็ ก็ได้อยู่ แล้วก็อาศัยว่า ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ไม่ต้องทำแปลงทำอะไรให้มันยุ่งยาก แล้วฝนตกเงี้ย ไม่ต้องไปแช่กับน้ำ แช่น้ำแล้วมันเป็นเชื้อราเป็นอะไรเงี้ย ที่ผักดินจะปลูกยากกว่าผัก ผักอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ต้องศึกษา ศึกษา ไม่งั้นก็จะไม่เข้าใจ เหมือนกัน ผักดินเหมือนกัน ก็ต้องดูแลเขาเหมือนเรา เหมือนเราเลี้ยงเด็กอะ <chuckles> ตอนเล็กเขาก็ต้องการอีกอย่างหนึ่ง พอโตมาก็ต้องการอีกอย่างหนึ่ง ใช่
อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เทคโนโลยียังต้องการเกษตรกร เกษตรกรยังเป็นหัวใจสำคัญนะครับ เกษตรกรต้องทำความเข้าใจต่อพืชของตัวเองให้ดี เพราะนักวิจัยเนี่ยต้องการเกษตรกร เพื่องานวิจัยที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อเกษตรกรรายอื่นๆด้วยนะครับ คืองานวิจัยต่างๆ เมื่อวิจัยมาแล้วไม่ควรที่จะอยู่บนหิ้งนะครับ ควรจะต้องนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรในภาคตะวันออกนะ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของสำนักงาน อี อี ซี ไอ ที่วังจันทร์ที่ระยองนะครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เกษตรกรนั้นต้องไปใช้ประโยชน์จากหน่วยงานนี้ให้มากนะครับ เพื่อการทำเกษตรที่มีคุณภาพ คุณภาพอย่างไรนะครับ ก็คือใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมให้เราทำน้อยๆแต่ได้มากครับ
ตัวตัวแนนนะคะ อยากจะแนะนำว่าสุดท้ายแล้วอะเทคโนโลยีอะเกษตรกรคือคือหัวใจนะคะ อย่าอย่าทิ้งความเป็นตัวเรานะคะ เรียนรู้ว่าพืชของเราเป็นยังไง นักวิจัยต้องการคุณนะคะ เพราะว่าไม่มีเกษตรกรนักวิจัยทำงานต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะวิจัยแล้วไม่ได้อยู่บนหิ้งค่ะ เขาต้องมาหามามาหาคุณ แล้วก็อยากให้ให้ให้เปิดใจเอ่อรับรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะว่าอาจจะอาจจะมองว่ามันไกลไกลตัวเราไกลตัวเราไปแล้วอะไรเงี้ยจริงๆไม่นะคะทำให้เพื่อลูกหลานเราอะค่ะได้ได้เขาเห็นว่าเกษตรกรการเป็นเกษตรกรมันไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากเราเข้าถึงได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พื้นที่เราตอนนี้มี อี อี ซี ไอ เข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะก็คือเอ่อพัฒพัฒนาศักยภาพตนเองเตรียมตัวให้พร้อมค่ะโอกาสข้างหน้าหนูคิดว่ามีมีแน่ๆค่ะ
น้องแนนนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่ทำเกษตรอย่างขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ แล้วก็เปิดรับนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ แล้วก็มีความเชื่อมั่นต่ออาชีพของตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่การเกษตรคุณภาพที่มีความยั่งยืน ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีได้เลยทีเดียวครับ วันนี้หมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะครับ ผมลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ